โอ้ยต้องบอกว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องปังๆค่ะน้องลิซ่า แถมเช้านี้ก็พบคนดิ้นตายหลายอัตรา หลังจากที่น้องลิซ่าเข้าร่วมงานที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญเพียโชนั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้กับเด็กๆ และก็วัยรุ่นที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลายร้อยคนเลยกับครอบครัวของเขา มอบโอกาสให้พวกเขาได้ใช้เวลาช่วงมหัศจรรย์และก็สนุกสนานที่ดิสนีย์แลนด์พร้อมทั้งการกุศลครั้งนี้เขาก็ยังมีของที่จะขายทำกระเป๋าและก็เข็มกลัดในธีมของเพียโชนมาให้ได้ซื้อกันอีกด้วย ซึ่งรายได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนโครงการที่กำลังดำเนินอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากน้องลิซ่าจะร่วมงานการกุศลแล้วก็ยังประกบผู้ใหญ่ระดับบิ๊กทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งคุณบริจิชมาคง คุณดีดิเย่เดชอง หรือว่าจะเป็นคุณนาตาชา รองประธานของดิสนีย์แลนด์ปารีสอีกด้วย ตอกย้ำความปังเข้าไปอีก เมื่อล่าสุด account ที่ใช้รายงานอัปเดตข่าวสาร ซึ่งเป็นสารจากเวยป๋อโดยตรงเลยค่ะ ได้ออกมาบอกว่าน้องลิซ่าขึ้น hot search เวยป๋ออันดับที่หนึ่งกับหัวข้อที่บอกว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งกางร่มให้ลิซ่าปังเวอร์นะแฮชแท็กลิซ่ากลายเป็นหัวข้อค้นหามาแรงอันดับที่หนึ่งในหมวดหมู่บันเทิงค่ะ ตายแล้วตายแล้วก็คนมันดังอะคะแอนตี้ก็ดิ้นคนรักก็ชม แต่ว่าคนรักมหาศาลยิ่งกว่า ติ่งแอนตี้ก็ทนเอาหน่อยนะ แต่ว่าน้องลิซ่าน่ารักจริงๆ คุณบริจิสก็คือโอ้โห เอ็นดูน้องลิซ่ามากๆ น้องลิซ่าจะถือร่มเองแหละ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็อยากจะกางร่มให้หนูอะสิ take care ดูแลดีสุดๆเลย ซึ่งอยู่ในงานน้องลิซ่าก็อ่อนน้อมถ่อมตน ตัวอย่างเช่นจะขึ้นเวทีเพื่อไปถ่ายรูปรวม ก็จะเห็นมีความรอให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปก่อน หลายคนบอกว่าน้องลิซ่าก็ไม่ใช่แค่หน้าตาสวยน่ารัก แต่กิริยามารยาทก็ดีเช่นกันอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอต้นเสมอปลายมากพ่อจีนแม่จีนเขาก็ปลื้มเหมือนกัน นอกจากความน่ารักของน้องลิซ่าแล้วก็ต้องขอชื่นชมแฟนคลับน้องลิซ่าแหละ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยน่ารักต่อน้องลิซ่ามากๆ จะอวยใครก็คืออวยไปให้สุดจริง ๆ เลยนะคะ ให้ทะลุจักรวาลจนแอนตี้ออกมาดิ้นเลยทีเดียว มีเท่าไรก็คือใส่ไปให้หมดค่ะ นี่อวยกันตั้งแต่ช่วงดึกๆเมื่อวานละ ไม่รู้ว่านอนกันหรือยังนะคะเนี่ยแม่แม่เออทำไมจะอวยไม่ได้ล่ะ ถ้าอวยใครแล้วจะตายก็ให้มันตายไปซะ เราจะไปกลัวทำไมจริงไหมนับว่าเป็นศูนย์รวมความปังมากๆค่ะน้องลิซ่าขยับตัวทำอะไรก็จะมีคนตาย อิทธิพลของน้องนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยก็คนมัน famous นะคะ ก็คือดิ้นเพราะว่าอิจฉาน้องลิซ่าแหละ คือจะบอกว่าโอกาสน้อยมากๆค่ะที่เหล่าไอดอลจะมีโอกาสไปออกงานสังคม และก็ตัวติดกับระดับ big big top top ทั้งนั้น ตั้งแต่ฉายเดี่ยวแล้วก็สวยๆเลิศๆกับผู้นำหญิงของประเทศที่ใหญ่กว่าเกาหลีแน่นอน ต้นกำเนิดไอดอลที่แท้ true ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไปติดอันดับหนึ่งที่เทรนด์เวยป๋ออีกแล้ว
Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.